เราอยากมาเล่าแล้วก็อยากจะมาบอกความรู้สึกกับงานที่เพิ่งผ่านไป เราดีใจมากๆจริงๆนะที่ได้เจอทุกคน ใจเรายังอยู่ในยูเนียนมอลล์อยู่เลย
ใช่ยังอยู่บนเวทียังเห็นหน้าทุกคน
ยังได้สถานที่แรกก็สบายใจแล้ว ถึงแม้จะลุ้นๆอยู่บ้างนะมันดูใหม่มากจริงๆ
ใช่แบบเธอตื่นเต้น part ไหนที่สุด
เอาเอาแบบที่สุดเลยนะ คือช็อต
จูจ้วบ
รู้ยังซอฟปอมมี LINE Shop แล้วนะ ซอฟยกทัพสินค้า Official ทั้งหมดมาไว้ที่นี่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดอะไรก็ไม่รู้ Limited Edition เสื้อยืดและผ้าห่ม soft power ฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปี พร้อมเหล่าพวงกุญแจแก๊งบ้านซอฟปอม และสติกเกอร์ มีทั้งแบบจุ่มและแบบแผ่นให้ชาวจุ๊บจวบได้ช็อปกัน สแกน คิว อาร์ นี้เลย ห้า สี่ สาม สองสวัสดี
สวัสดีครับ
เราอยากมาเล่าแล้วก็อยากจะมาบอกความรู้สึกกับงานที่เพิ่งผ่านไป กับแฟนมีตครั้งแรกของพวกเราชาวซอฟปอมค่ะ
เย้สวัสดีจบจวบ
โนสวัสดีชาวจวบจวบทุกคนนะคะ ใจเรายังอยู่ในยูเนียนมอลล์อยู่เลย
ใช่ยังอยู่บนเวทียังเห็นหน้าทุกคน
ยังเห็นหน้าทุกคนยังเห็นบรรยากาศตอนเราได้กอดกันได้คุยกันอยู่เลยนะ คลิปนี้ก็เลยอยากจะมาแบบมาเล่า recap รวมแล้วกัน เอาว่าแบบเผื่อผ่านไปอีก สิบเอ็ด ปีข้างหน้า
สิบเอ็ดปีเลย
ได้กลับมาย้อนดูวิดีโอนี้ เราจะได้แบบยังอยู่ด้วยกันในตรงเนี้ย
ต้องรอถึงสิบเอ็ดปีมาดูเลยดูทุกปีได้ไหม
ก็ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยแต่แบบเผื่อโรแมนติกขึ้นไง เหมือนเอเลนเยเกอร์อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า สองพัน ปีแล้วกลับมา
ถึงยูมีอะไรเงี้ย
ถึงยูมี
ครับ
ค่ะ
โอเคโอเคเราดูทุกปีแล้วกัน
ส่งตับไหนมาเนี่ย
อ่ะแต่นี่ข้างหลังคือ
นี่ น่ารักเลยอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่แบบว่าเขียนข้อความบนบอร์ด อันนี้เราขอชมจากใจเลยได้ไหมว่าแบบจบๆน่ารักมากนะ เพราะว่าในบอร์ดนี้เนี่ยเป็นบอร์ดที่แบบทุกคนพยายามจะเขียนแบบให้เกียรติซึ่งกันและกันมาก นี่คือตัวอย่างของพลเมืองประชากรคุณภาพในอนาคต
จริง จบจบที่ยอดเยี่ยม
เราจะไม่เห็นใครที่พยายามจะบอมแบบว่าวาดจนคนอื่นไม่มีที่เขียนอะเราจะเห็นว่าทุกคนพยายามจะแบ่งปันพื้นที่ให้แบบทุกคนมีตัวตนเสมอซึ่งกันและกัน
<laughs> ใช
เล่ยแบบโอ้ขอบคุณมากๆเลยแล้วข้อความทุกข้อความเราก็นั่งอ่านแล้วเราตั้งเป็นวอลเปเปอร์มือถือด้วยนะอันเนี้ย
อ่าอ่าเผื่อไม่เชื่อกัน
อวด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 เธอตั้งตามเรา
อะไร
เราตั้งก่อน
เราตั้งไม่เหมือนเธอ
เราตั้งก่อน
แต่เราตั้งไม่เหมือนเธอ
นี่นี่นี่ของเรา Apple มันบังคับเบลอข้างบนอะ
เอา เธอพอเราเห็นว่ามันเบลอนั่นแหละแล้วไม่อยากเห็นข้อความที่มันโดนเบลอเราเลยตั้งเป็นแบบฟู
แต่ว่าไอแลนด์เธอก็บังนะ
แงะออกแล้วหนึ่งได้ไหม มันอยู่ในชีวิตประจำวันเราไปแล้ว
อยากขอบคุณทุกคนจริงๆมาเราดีใจมากที่ทุกคน happy กับงานที่ผ่านไปนะใครตาม
ครับ
story เราก็คือแบบขออนุญาตไข่ปลาจริงๆ แล้วมือปริศนาอย่าเอาหัวมาบังไฟได้ไหมเนี่ยเขาอุตส่าห์จัดแสงมาเนี่ย
อ๋อจริงด้วย
มายืนปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บอยู่ข้างหลังอะ
ตื่นเต้นด้วยไง
อ๋อตื่นเต้นด้วยทำไมต้องสิบเอ็ดปี เพราะจัดปีที่สิบไม่ทันไง
ทำไมคำตอบมันดูชุ่ยช่ายจังเลยอะ
เอาพูดจริงๆนะแว็บแรกเลยอ่ะเราเคยคิดว่าแบบหน่วยของการนับเลขอ่ะที่สากลเนี่ยถ้าไม่เป็นโหลก็จะเป็นทีละสิบทีละห้าทีนี้คือตอนแรกก็ตั้งใจแล้วว่าทศวรรษอ่ะอยากจะจัด
จัด อืม
แฟนมีตนะคะก็คือสิบปีใช่ไหมคะปรากฏว่าตอนครบรอบสิบปีจริงๆเนี่ยความพร้อมมันยังไม่พร้อมอ่ะในในหลายๆด้านนะทั้งการเปลี่ยนแปลงการเติบโตการจัดการหลายๆเรื่องที่แบบทรัพยากรเรายังไม่พร้อมก็เลยไม่ได้จัดแล้วไอ้ความพร้อมเนี้ยมันมาเกิดขึ้นในตอนที่ครบรอบสิบเอ็ดปีก็เลยเป็นคำตอบที่ว่าก็เพราะสิบปียังไม่ทันจัดจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงก็เลยมาจัดตอนสิบเอ็ดปีนะคะดังนั้นคำตอบก็คือเราว่าเมื่อพร้อมอ่ะเมื่อนั้นแหละดีที่สุดและซอฟปอมก็พร้อมในวันที่ครบรอบสิบเอ็ดปีนะคะก็เลยเป็นครั้งแรกที่เราได้จัดแฟนมีต และทั้งงานนี้เนี่ยนอกจากความตั้งใจของชาวเราทีมซอฟปอมนะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ได้มีทีมที่ช่วยดูแลเราอย่างดีเยี่ยมนะคะจาก Online Station ขอบคุณทีม โอ เอส มากๆเลยนะคะ
โอ้โหไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ
จริงๆเขาเหมือนเสกทุกอย่างในสิ่งที่เราแบบอยากให้เป็นอะอยากให้มีนะคะโจทย์แรกเลยคืออยากมีแฟนมีตไม่ยากแต่ประเด็นคือเมื่อไหร่และที่ไหนเมื่อไหร่อะ
ขอบคุณมาก จริง
challenge มากเพราะว่าถ้าเกิดเร็วเกินเราจะไม่มีเวลาเตรียมการได้มากพอแต่ถ้าเกิดนานเกินปลายปีเนี่ยคนก็จะออกไปเที่ยวเยอะมันก็เลยเป็นแบบความ
ใช่ ใช่
challenge กลางๆเลยออกมาเป็นวันที่สิบหกธันวาคมเพราะว่าเราก็จะเริ่มคริสต์มาสมันเทศกาลเฉลิมฉลองอันนั้นหนึ่งก็เลยได้วันที่สิบหกนะคะต่อมาคือเรื่องสถานที่เฮ้ยปลายปีจัดอีเวนต์กันเยอะมาก
ครับ อืม ใช
คือทางทีม
่
โอ เอส ก็คือช่วย list เลยนะว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ไหนได้บ้างนะคะโดยโจทย์ของซอฟก็คือว่าอยากให้คนเดินทางสะดวก
อืม
ทำกิจกรรมได้แบบที่เราอยากจะทำตอนแรกเราก็เล็งๆแถวแบบอาลีโดสยามอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าคือฮอเขาแน่นมากอะทุกอีเวนต์คือจัดแบบเต็มเอียด
อืม ใช่ใช่แล้วแล้วความท้าทายแล้วกันครับอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าเราจัดโรงหนังอะซึ่งซึ่งมันเป็นภาพลักษณ์เนาะที่แบบการจัดแฟนมีตจะจัดโรงหนังแล้วจะง่ายแต่ว่าความ challenge ของมันคือไฟ
การจัดแสงจะยากเรารู้สึกอยากจะทำแบบเป็นคนชอบเล่นอะมันก็จะ
อืม
ให้นั่งนิ่งมันจะอยากจะดัดแปลงสถานที่นิดนึงก็จะดัดแปลงไม่ได้เลยนะคะก็เลยเออโรงหนังอาจจะยังไม่ตอบโจทย์มากบวกกับว่าเราอยากให้แบบก่อนคนเข้ามาในงานมีพื้นที่ได้เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโจทย์เรื่องจำนวนคนด้วยเราอยากจัดสามร้อยคนโอ้โหอันนี้
ใช่ ครับ
challenge มากการจะหาสถานที่ที่ไม่เล็กเกินหรือไม่ใหญ่ไปมีพื้นที่ที่เราต้องการด้วยอ่ะมันก็เลยแบบอา list มาหลายๆพื้นที่ใช่ไหมคะจนกระทั่งมาเจอกับยูเนียนมอลล์
อืม
ก็เป็นรางเนี้ย อ๋อมันคือรางนี้ ใช่ใช่ อ๋อซึ่งแสดงว่าของจริง
ครับเป็นปีกไม้ไว้สำหรับห้อย
ก็เลยอยากเห็นตัวประตูเผื่อไม่แน่ใจว่า
แรปออกมาแล้วมันจะยังไง
นี่คือตอนนี้เราประเมินแล้วนะว่าเดี๋ยวทางเข้าน่าจะอยู่แถวประมาณตัว C ตัว O เนี่ย คือมันใหม่มากไงทุกคนการจัดงานให้ตื่นเต้นมากนะ ได้สถานที่แล้วก็สบายใจแล้ว ถึงแม้จะลุ้นๆอยู่บ้างนะ มันดูใหม่มากจริงๆ
ใช่แบบพี่เขาจะเสร็จทันไหมวะแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับ
พอได้สถานที่เสร็จปั๊บทีนี้เนี่ยส่วนต่อมาก็คือเราจะต้องมาดีไซน์และว่าเออบรรยากาศในงานทั้งหมดอยากให้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ
อืม อืม
จริงๆนะประสบการณ์ของทุกๆคนเนี่ยพวกเราในทีมซอฟปอมคุยแล้วล่ะว่าจริงๆมันเริ่มตั้งแต่ตอนกดบัตร คือมันไม่ใช่เริ่มตอนมาลงทะเบียนหน้างานนะมันเริ่มตั้งแต่แบบความสะดวกสบายในการจองพื้นที่
ใช่
นะคะคือตอนแรกก็มีคิดถึงขั้นแบบว่าถ้าเอาง่ายสุดก็คือเปิด Google Form
Google Form
ให้กรอกสามร้อยคนโอนเงินแนบสลิปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราก็คุยกันว่าโหมันน่าจะยุ่งยากมากเลยน่าจะไม่สะดวกทั้งแฟนๆด้วยแล้วก็ไม่สะดวกทั้งฝั่งพวกเราถ้าตกหล่นอะไรขึ้นมาเราว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่สำคัญอะอยากจะดูแลมันให้ดีที่สุดก็เลยเลือกการใช้ระบบกดบัตรผ่านเว็บ
ใช่
The Concert
ครับ
นะคะ
ให้เป็นหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
เออให้เป็นผู้เชี่ยวชาญดีกว่าเราก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านกดบัตรอะ
ใช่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 
ก็เลยเป็นระบบกดบัตรอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะและวินาทีที่เปิดกดบัตรคือตื่นเต้นมากเพราะไม่เคยเลยนี่คือครั้งแรกในชีวิตของพวกเราเหมือนกันเนาะ ทุกคนตื่นเต้นไหม
ตื่นมาก
ไหน
เออ
ตื่นเต้นจังเลยอีกอีกสิบนาทีเรา refresh เล่นรอแล้วกัน
refresh ทีเดียวสามร้อยหายไปแล้วนะ
แปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่งสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงแล้วเฮ้ยเปิดขายตัวแล้วเปิดขายตัวแล้วใช่ไหมโห โห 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 โหโหมันขึ้น real time ขนาดนี้เลยเนี่ยเฮ้ยขายไปแล้วสามขายไปแล้วสามดีใจมากที่ได้รับการตอบรับแบบเฮ้ยขนาดว่าเราเรายังไม่ได้ทันได้สื่อสารมากในวงกว้างๆเนาะเราได้ feedback ตอบรับที่ดีขนาดนี้นะคะดีจนกระทั่งเราได้เรียนรู้อย่างหนึ่งว่าโอ้มันมีการแบบปั่นกันเกิดขึ้นนะคะมันเพราะว่าในวันแรกเลยค่ะพอเปิดปุ๊บใช่ปะตั๋วเหมือนขายหมดแล้วคนก็ไปปั่นข่าวกันว่าแบบตั๋วขายหมดแล้วตั๋วขายหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่จริงๆก็คือว่ามีคนที่แสดงความสนใจจริงแต่ว่ากดจองที่นั่งแต่ไม่ได้ชำระเงินทีเนี้ยมันก็เลยมีเกิดเหตุที่ว่ามีคนจำนวนหนึ่งที่เข้ามาทีหลังแล้วเห็นว่าที่นั่งเต็มแล้วเลยเข้าใจว่าบัตรขายหมดแล้วใช่
จริง อืม ก็เลยเสียดายใช่
แต่ว่าพอเราได้สื่อสารไปเพิ่มเติมก็ทุกคนได้รับข่าวสารแล้วก็กลับมาทยอยกันจองที่นั่งที่ต้องการได้ก็ happy แหละ
ครับ
Merchandise Official ครั้งแรกของ softpomz นะคะเฮ้ยมันเป็นความสนุกมากเลยอะเพราะว่าในทีมเราทุกคนก็คือโยนไอเดียกันนะคะแล้วมันก็แบบมันยิ่งทำก็ยิ่งสนุกพวกเราก็คิดกันว่าเออมันเราจะออกแบบประสบการณ์ยังไงให้กับทุกคนที่มาในงาน
อืม
fan meet ได้สนุกตั้งแต่จุดลงทะเบียนเลยได้เฉลิมฉลองกันแล้วได้บอกรักกันจริงๆอย่างที่พวกเราทุกคนในทีม softpomz ตั้งใจอยากจะให้มันเป็นก็เลยมีกิมมิคเรื่องแบบตัว secret นะคะอันนี้ต้องขอบคุณฝั่งกราฟิกมากๆเลยทีมกราฟิกเราคือเก่งมากก็คือดีไซน์กิมมิคมาความรู้สึกมาต่างๆใช่ไหมแล้วก็มอบหมายพวกเราวาดรูปด้วย
ครับ
อย่างข้อโบนัสที่เป็นตัว secret ก็คือนั่นคือวาดแล้วนะ แล้วเราก็ชอบ
เขาเขามีดาร์ฟด้วยนะ
เขามีดาบนะมือปริศนาซาบนะโอ้ไม่ธรรมดา
อ่าเก่งจริง
ส่วนซอฟเองก็ตั้งใจวาดมากเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีความกดดันของความว่าแบบ secret อะ
ๆใช่
ใช่ไหมแล้วกราฟิกเราก็ดันวาดรูปสวยกันมากกราฟิกสวยมากเราก็แบบกดดันพี่ชาร์ปลอยลำละ
ของเธอก็น่ารักเราชอบความหมายเธอมากเลยความหมายของเธอมันแบบไม่มีที่สิ้นสุดอะ
ก็อยากขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนสนุกแล้วก็ enjoy กับประสบการณ์ในงานหน้างานก่อนแบบเวทีเริ่ม
อ่าใคร secret แตกพิมพ์มาบอกได้นะฮะ
เฮ้ยมันสนุกมากเลยเนาะพวกเราได้ตรวจสี backdrop กันตัวสติกเกอร์ที่ wrap หน้างานได้เช็ค standee กันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นประสบการณ์ที่พวกเราเองก็ตื่นเต้นมากๆด้วยเช่นกัน
เออเออเออ
มันมีสเกลสีด้วยนะ original ตอนส่งไปสว่างนิดนึงแต่ว่าทำไมอันที่ใช้ได้คือบวก อุ้ยน่ารักอันนี้คือ backdrop ตลกมากเลยอะที่มาแล้วแบบว่ามันทำไมไซส์มันใหญ่จังเลยเนี่ยดูอันนี้นี่นี่ ดูหน้าพี่ชาร์ปสิ เราชอบอันเนี้ย นี่ถ้าเราไม่ proof กันสักหน่อยนะทุกคนจะเห็นเป็นไททันพี่ชาร์ปอยู่หน้างานไปแล้ว
หน้าพี่ชาร์ปจะจะใหญ่ประมาณเนี้ย
หน้าคือใหญ่
ก็คือเป็นไททันวิปริตตัวหนึ่ง
ก่อนวันงานในทุกอย่างที่พวกเราตั้งใจเตรียมกันคือแบบพวกเราตั้งใจมากนอนไม่หลับเลย แบบ ไม่หลับจริงๆอะเพราะว่าแบบในทุกช่วงของงานที่เกิดขึ้นทุกกิจกรรมอะซอฟกับทางทีมทุกคนเราแบบประชุมกันหนักมากว่าแบบเราจะ maintain กราฟอารมณ์ของทุกคนยังไงดีมันคือการบริหารความรู้สึกของพวกเราทุกคนในตลอดทั้งวัน
จริง
นะคะมันก็เป็นงานที่สนุกแล้วก็ challenge มากๆสำหรับซอฟชาร์ปแล้วก็ทีม softpomz ทุกคนมันเหมือนวันนี้บอกว่าอยากสร้าง roller coaster สักอันนึงอะถ้าเราจะม้วนกี่รอบดีอะ
อืม
โอ้มันคือความรู้สึกนั้นเลยค่ะทุกคนแล้วพอแบบพอเราได้ลองทำแล้วตอนแรกมันก็ลุ้นๆเหมือนกันนะว่าเอ้ยผลลัพธ์จะออกมาเป็นไงบ้างนะ
เออเขาจะชอบกันไหม
ทุกคนที่ได้มาลองเล่นเครื่องเล่นนี้จะมีความสุขไหมนะแต่ว่าตั้งใจในทุกมิติและทุกอณูมากๆจริงๆ
อืม
ความตื่นเต้นของพี่ชาร์ป
แน่นอนว่ามันก็ต้องเป็นช็อตที่เราอยู่บนเวที
อืม
ซ้อมอย่างหนักมากในในทรัพยากรที่มี
ใช่
เป็นครั้งแรกเลยที่แบบขึ้นไปอยู่คนเดียวร้องคนเดียวเล่นคนเดียวไม่มีใคร back up อยู่ด้วยก็คือเล่นอยู่คนเดียวเลยเนาะสิ่งที่เราต้องทำก็คือแบบเราต้องบริหาร energy ของชาวจวบจวบให้เขายังรู้สึกว่าแบบการมาที่เนี่ยเขามีความสุขเขาได้อะไรกลับไป
อันนี้เราอยากเมาส์มอยเสริมพี่ชาร์ปได้ไหมคือแบบทุกคนพี่ชาร์ปอะตื่นเต้นจริงๆนะ
ฮะ
คือลองนึกภาพว่าแบบพี่ชาร์ปเติบโตมาเป็นคน introvert มากๆอะคือกว่าจะเป็นพี่ชาร์ปวันนี้ทุกคนเห็นว่ากาวตลกกล้าเล่นขี้แซวอะ
อืม
develop มาเยอะมากนะ
ถ้าใครนึกไม่ออกให้กลับไปดูคลิปแฟนกันหนึ่งวันที่ฟุกุโอกะ
อ่าคือคลิปนั้นน่ะทีมคือเราเป็นแฟนหนึ่งวันกับพี่ทีม
ใช่ ใช่ซึ่งเราอยู่ในคลิปนั้นแล้วเราก็จะเห็นว่าแบบมันเป็นไอ้แว่นหน้าม้าใส่เสื้อสีดำตัวผอมๆแล้วก็พูดน้อยๆอ่ะ
เออ introvert จัดเลย แล้วก็พี่ชาร์ปเองอ่ะไม่เคยเล่นดนตรีสดเพื่อเป็นการแสดง
ครับ
ใช่ มันก็เป็นแบบความรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กึ่งกดดันในตัวพี่ชาร์ปแหละเขาอยากซ้อมให้เป๊ะ ด้วยความที่ชาร์ปรักดนตรีอะชาร์ปก็รู้สึกว่าอยากเล่นดนตรี ไม่ใช่แค่เล่นๆ แต่อยากรู้สึกว่าถ้ามีใครที่เป็นคนที่ชอบดนตรีเหมือนกัน ได้มาในวันนั้นน่ะ จะได้รู้สึกว่า happy แล้วก็ฟินบางอย่างกลับไปได้ด้วยเช่นกันนะ อะไรประมาณนั้นค่ะ
อืม
ซึ่งเราทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจในเวลาเดียวกันนึกออกไหมเพราะว่าเราเล่นดนตรีไม่เป็น เช่นแบบบางเพลงเราก็รู้สึกว่าคอร์ดมันก็ประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบพี่ชาร์ปก็จะรู้ว่าบางอย่างอะเล่นคล้ายกันแต่มันจะมีสิ่ง something ที่มัน advance ขึ้นไปได้อีกนะ ซึ่งฉันไม่เข้าใจ แต่พี่ชาร์ปตั้งใจมาก ตั้งใจมากถึงขั้นที่ให้ครูร้องเพลงมาช่วยสอนเลยค่ะ
คุณ แล้วค่อยแข็งแรง คุณ คุณ
คุณ
ใช่
ตัวฉันที่เธอนั้นเห็นเมื่อมองมา คงจะเป็น คนคนหนึ่งที่เป็นเพียงของเพียงธรรมดา เป็นเพียงแค่ตัวประกอบบีเท่านั้น ได้แค่มองรอยยิ้มแสนหวานที่ส่งตรงมาจากเธอคนนั้นที่แสนอันตราย อยากจะทำให้เธอมองเห็น ก็ดันไม่รู้จักมนต์ดำเลยนี่สิ อยากจะชวนเธอไปทะเลก็ดันไม่มีรถยนต์แถมไม่กล้าแต่ว่ายังไงก็อยากจะเจอเธอตอนตื่นนอนและยิ้มมาทักทายฉัน
การทำโชว์ไม่เคยทำอยู่แล้วแน่นอนแต่ว่าสิ่งที่เราเหมือนตกผลึกมากับการมองการเสพตลอดเวลาก็คือดูคนเก่งๆขึ้นไปอยู่บนเวทีแล้วก็แบบเขาทำยังไงให้คนกรี๊ดขึ้นมาได้
นนกุลได้แค่ถ่ายรูปนะครับ
อ่ะอย่างซอฟเป็นต้นเลยจะเห็น panel ที่ซอฟขึ้นไปพูดบนเวทีบ่อยๆเนาะเป็นเป็นนักวิชาการเป็นครูขึ้นไปพูดแล้วก็แบบเออมีคนชื่นชอบอะไรเงี้ยครับหรืออย่างล่าสุดก็คือไปดูคอนเสิร์ตที่กอล์ฟไมค์เออแล้วก็แล้วก็จดจำสิ่งที่พี่ๆเขาเป็น
อืม
energy ที่พี่เขาส่งออกมาคำพูดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบได้ต้นแบบที่ดี
อ่า
มาแล้วก็จดจำและนำไปใช้ก็เลยได้ออกมาเป็นภาพที่ทุกคนเห็น
อื ม
<laughs> ก็ตื่นเต้นจริงๆนะยอมรับว่าผิดเยอะมากผิดจากความที่ตัวเองตั้งใจไว้เยอะมากๆเลย
กำลังจะบอกนะผิดเหรอทำไมฉันไม่เห็นรู้สึกอะไรมากเลยนะ
เออเออเออ
ผิดจากความตั้งใจ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าก็ใส่เต็มนะ
แต่ว่าชาวจวบจวบทุกคนน่ารักมาก
เออ เออเออขอบคุณมากๆเลยอยากอยากขอบคุณจริงๆแบบทุกคนตบมือให้ตลอดเวลาเลยนะ
ใช
ใช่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 อ่ะอันนี้คือแบบทำทำให้เราแบบยังมีพลังในการเล่นต่อไปแบบไม่เขินอ่ะขอบขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งจริงๆครับแบบมีความสุขมากตอนอยู่บนนั้นแล้วก็เล่นให้ทุกคนฟังนั่นนั่นคือ
่
moment ที่เราตื่นเต้นที่สุดอ่ะงั้นถามกลับเธอบ้างว่าเธอตื่นเต้น part ไหนที่สุด
เอาเอาแบบที่สุดเลยนะคือช็อตเปิด วี ที อาร์ ละกำลังจะขึ้น stage ครั้งแรกมันเหมือน feeling ที่แบบเข้าใจการเข้าห้องสอบไหมที่อ่านหนังสือหนักมาทั้งเทอมแล้วอะแล้วรอลุ้นผลสอบข้างหน้าว่าว่าผลสอบจะออกมาเป็นยังไงอะ
อืม อ่า get
ความพยายามทั้งเทอมของเราอะมันกำลังจะเป็นจริงในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าแล้วนะอะไร
มันกำลังจะบังเกิดผลบางอย่าง
ใช่ใช่ใช่อันนั้นคือซอฟตื่นเต้นมากตื่นเต้นแบบยืนแล้วแบบมือสั่นขาสั่นแบบตื่นเต้นมากบนเวทีวันนั้นในงานแฟนมีตอะคนที่เรากำลังจะออกไปเจอคือคนที่เรารักกันมากๆอะแล้วมันเหมือนแบบรอคอยมาตลอดแล้วในที่สุดได้เจอกันโหก็เลยกลัวพูดผิดพูดถูกปากแข็งขึ้นแล้วพี่ชาไม่ได้อยู่ข้างๆเพราะพี่ชาไป standby อีกจุดนึงแหละใช่ป่ะก็ยืนอยู่คนเดียวในที่บนแล้วแบบตื่นเต้นจังเลยอะตื่นเต้นจังเลยอะเหมือนกันจะไปสารภาพรักรุ่นพี่แล้วมันบอกว่ามันตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากอันนี้คือตื่นเต้นที่สุดแหละจนขึ้นไปแล้วแบบได้ยินเสียงดีใจจากทุกคนอะ
ครับ
สวัสดีค่ะ หายตื่นเต้นเลยรู้สึกเหมือนเป็นที่ที่คุ้นเคยโดยทันทีด้วยนะเรารู้สึกเหมือนแบบเหมือนได้เจอเพื่อนที่รู้จักกันดีอะแล้วแค่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วแบบได้กลับมานัดกินข้าวกันอะอยากขอบคุณทุกคนที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะตอนเราขึ้นเวทีเราดีใจมากๆจริงๆนะที่ได้เจอทุกคนในเวลาเดียวกันพร้อมกันตรงนั้นนะคะขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ในทุกๆอย่างที่ซอฟกับทางทีมเตรียมนะคะคือเราตั้งใจมากๆจริงๆนะคะการ์ดทุกใบที่เซ็นกระดาษทุกแผ่นที่เขียน
ครับ
รูปทุกรูปที่ถ่าย
เอ อ
art toy ทุกชิ้นที่ตั้งใจเลือกนะคะคือมันไม่ใช่เป็นพลังของซอฟคนเดียวค่ะแต่ว่าทีม
อืม
softpomz ทุกคนก็คือ ร่วมแรงร่วมใจร่วมกายกันมากๆเลยนะเพื่อจะให้งานนี้มันออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่พวกเราทำได้นะคะ
อืม
เอาจริงๆในทีมเราก็สนุกเหมือนกันเนาะ
ใช่มันความรู้สึกมันเหมือนงานกลุ่มโรงเรียนอะ
เออ feeling เหมือนได้หลังเลิกเรียนแล้วได้เตรียมงานกีฬาสีอะ
เออ
<laughs> แล้วพวกเราก็แบบว่าไม่ใช่นักจัดงานมืออาชีพแต่มันเป็นสิ่งที่พวกเรา passion ที่อยากจะทำมากๆด้วยเช่นกันเพื่อที่ให้งานนี้ออกไปสำเร็จอยากให้ทุกๆคนที่ได้มางานอ่ะได้รับรู้จริงๆว่าสิ่งนี้เราอยากส่งความรักจากพวกเราอ่ะสู่มือทุกคนมากขนาดไหน
อืม
แล้วพวกเราทุกคนก็สนุกมากๆเช่นกันมันท้าทายนะเพราะว่าคอนเทนต์หลักพวกเรายังต้อง run กันอยู่นะคะแล้วอันนี้มันเหมือนเป็นแบบงานกีฬาสีอะ ปีนึงเหมือนงานโอลิมปิกแล้วกัน
โอ้
หุ้ยนานไปอยากจัดทุกปีกีฬาสีแล้วกัน <laughs> สนุกไหมตอนว่าเราทำ
No no
เนาะแม้แต่แมวยังให้ความร่วมมือตอนตรวจดับผ้าห่มแรกเนี่ยนี่ก็ตรวจ คิว ซี งานน่าดูเลยเนี่ย
เฮ้ย
อะไรต้อง reflect ตรงนั้นเหรอ
ชอบไหมแฮปปี้ โอ้โหชนกล้อง
งานวันนั้นจะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบเลยไม่ได้จริงๆนะคะ ซอฟอยากขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนให้ softpomz และชาวจ๊วบๆได้เจอกันในงานวันนั้นนะคะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะคะ True ไอ ดี ค่ะ
ขอบคุณครับน่ารักมาก
ตัวเกมทั้งตัวรางวัลที่แบบเขาตั้งใจมาแจกให้ชาวจ๊วบๆด้วยนะคะ
จริง
และก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักอีกหนึ่งเจ้านะคะ Joy Day ค่ะ
ขอบคุณ Joy Day ครับ
วันนั้นพวกเราทุกคนสนุกมากกับ
ตู้คีบ
ตู้คีบอรไทยแคท
ใช่
แล้วก็ขอบคุณกับทุกๆแบรนด์เลยนะคะที่มาจอยด้วยกันในงานวันนั้นนะคะมันสนุกมากขอบคุณที่มาเติมเต็มในความสุขแล้วก็ moment ที่สำคัญมากๆของพวกเราทุกคน
ใช่
มันมีความหมายกับซอฟแล้วก็ชาวจุ๊บๆมากๆเลยนะคะ
ครับผม
มีโอกาสหน้าขอเรียนเชิญใหม่นะคะ
<laughs> เจอกันใหม่
จีบกันล่วงหน้าเลยเนาะใช่ไหมใครอยากให้จัดขึ้นอีกก็ช่วยกันขอบคุณสปอนเซอร์
ใช่ใช่
กันเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาที่พี่ซอฟสร้างความสุขให้กับทุกคน
ขอบคุณสำหรับรอยยิ้มแบบทุกวันที่ให้พี่ซอฟให้กับพวกเรานะครับผม
คือได้ความสดใสหรือได้พลังบวกๆจากพี่ซอฟเยอะมากเนาะก็รักค่ะพี่ซอฟ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่ซอฟนะคะเพราะแบบชอบมากติดตามมาตลอด
หนูชอบพี่มาตั้งแต่ประถมจริงๆหนูแบบชอบพี่มากๆหนูแบบอยากเจอพี่มากๆแบบพี่สวยมากแบบคนที่แบบว่าทำตั้งแต่ตัวคนเดียวจนตอนนี้แบบยิ่งใหญ่จนแฟนมีตได้
เป็นการเติบโตมาด้วยกันขอให้ประสบความสำเร็จไปแบบนี้เยอะๆแล้วก็มีคนรักมีคนชอบเยอะๆเลยนะคะ
ขอบคุณพี่ซอฟมากๆที่พี่ซอฟเป็นกำลังใจให้หนูเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ฮิวใจด้วยแบบคลิปที่เขาลงมาตลอดแล้วแบบชีวิตแบบมีสีสันขึ้นเยอะเลยค่ะ
พี่ซอฟเป็นไอดอลหนูมากค่ะเป็นกำลังใจให้หนูทุกเรื่องเลย
หนูชอบพี่ซอฟมากเลยนะคะถ้ามีโอกาสได้มาดูพี่ซอฟแบบนี้อีกก็ขอบคุณ
ขอบคุณพี่ซอฟนะคะที่เป็นพลังบวกมากๆๆให้กับชีวิตหนูแล้วก็ทุกๆคนด้วยอะค่ะ
ขอบคุณที่ทำคอนเทนต์ดีๆนะคะ
ขอบคุณที่เติบโตมาพร้อมๆกับหนูพร้อมกับเด็กคนนี้ที่ทำให้เด็กคนนึงเนี่ยมีความสุขในทุกๆวันทั้งในตอนทานข้าวหรือตอนที่ทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่หนูดูคลิปพี่ซอฟเสมอเลยค่ะ
พี่ซอฟยังเก็บความเป็นตัวเองไว้อยู่ยังมีความเป็นเด็กแล้วก็สดใสน่ารักเหมือนเดิมนะคะขอบคุณพี่ซอฟมากๆเลยค่ะ
ไม่ผิดหวังที่จะมาเลยค่ะ
สนุกมากเลยค่ะแบบไม่อยากกลับบ้านเลยเพราะว่าพี่ซอฟตั้งใจสร้างกิจกรรมต่างๆมาเพื่อชาวจวบๆมากๆค่ะ
ชอบมากๆชอบสุดๆ
เป็นกำลังใจให้พี่ซอฟตลอดก็อยากให้พี่ซอฟทำคลิปแล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานๆค่ะ
สู้ๆต่อไปนะคะพี่ๆทุกคน
ซอฟปอม
ซอฟปอมซอฟปอมซอฟปอม
ซอฟปอม
ซอฟปอมซอฟปอมซอฟปอม
ซอฟปอม
ซอฟปอมซอฟปอม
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 ซอฟปอม
ซอฟปอม
ได้ยินเสียงทุกคนแล้วรู้สึกปลื้มปริ่ม
ใช่ขอบคุณมากๆเลยจริงๆค่ะแบบได้รับข้อความจากทุกคนแล้วทั้งทางผ่านกระดานนี้ทั้งผ่านทางวิดีโอนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ทุกข้อความที่แบบ ทุกคนส่งมาหาพวกเราอะ ได้รับแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
มันมีค่ามากเลย
ใช่เรายังคงพูดคำเดิมว่าแบบมันคือ เราดีใจจังที่พวกเราได้เจอกัน
อืม
มากๆจริงๆ แล้วก็อยากอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไปอีกนานๆนะ
โตไปด้วยกันนะครับ
โตไปด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่นะ จัดอีกทีดีไหม ปีหน้าจัดดีไหมคะ
หลายๆทีเลยซอฟไม่ใช่อีกทีใช่
หลายๆทีเหรอเอารายปีอะไรงี้
ได้
เอางั้นเลย